เหรียญทองฝาบาตร หลวงพ่อวัดบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรวรวิหาร สร้างปี 2548 นะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ จัดสร้างโดยพลตำรวจเอกปิยะเจียมชัยคีรี พระสภาพสวยมากนะครับ พระสภาพสมบูรณ์หายาก เพราะไม่เคยถูกใช้งานเลย ผมมีให้เลือกอยู่2เหรียญนะครับ พุทธคุณเมตตามหานิยม ค้าขาย และมหาอุด แคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยในด้านให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โชคลาภ ทั้งไล่ทูตผี กันคุณไสย ปัดเป่าเสนียดจันไรนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นที่กล่าวขวัญกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ เริ่มจากที่อาราธนามาประดิษฐานณวัดบ้านแหลม ซึ่งเดิมเป็นป่ารกชันนะครับ ก็มีการพัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ นอกจากนี้นะครับก็ยังปรากฏพุทธคุณเด่นๆในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ค้าขายเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุต่างๆ ที่ทำให้ชื่อเสียงขจรไกล เช่นเมื่อคราวที่เกิดโรคอหิวาตกโรคระบาดเมื่อครั้งปีพ.ศ. 2416 นะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมหรือว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูป ยืนปางอุ้มบาทนะครับ สูงประมาณ2เมตร80เซนติเมตร หล่อด้วยทองเหลืองปิดทอง หลวงพ่อบ้านแหลมประดิษฐานในพระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวเมืองแม่กลอง หรือจังหวัดสมุทรสงคราม สำหรับหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะ งดงามนะครับ เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดผสมกับเงิน ทอง นาค พระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทสูงเท่าคนจริงนะครับ บริเวณฐานพระบาทมีดอกบัว รองรับพระบาทอยู่ บนแท่นฐานแข้งสิงห์ซึ่งก่อสูงขึ้นประมาณ 45 เซนติเมตร ส่วนองค์พระสูง 167 เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีลักษณะเด่นก็คือมีพระพักตร์งดงามคล้ายกับพระพักตร์ของเทพบุตร โดยมีคนเคยกล่าวไว้ว่า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม มีรูปพระพักตร์เป็นเทวดา และถือว่าเป็นเทพหรือเทวดาที่มาเข้าสิงสถิตรักษานะครับ อยู่ในองค์พระของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมอย่างแน่นอน หลวงพ่อวัดบ้านแหลมตามตำนานเล่ากันว่ามีความสัมพันธ์กับตำนานพระพุทธรูปโสธร แต่มีเพิ่มเติมจำนวนพระพุทธรูปจาก 3 องค์เป็น 5 องค์นะครับ กล่าวคือมีเรื่องเล่ากันมาว่ามีพระพุทธรูป 5 องค์ลอยน้ำมาจากเมืองเหนือ เมื่อมาถึงภาคกลางก็ได้แยกย้ายกันไปนะครับ ประดิษฐานตามจังหวัดต่างๆ รวมทั้งหมด 5 จังหวัดนะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ